ครับ ต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ต่อเนื่องไปเลยดีกว่าเนาะ อยากฮู้ว่าเข้าไปในขอนแก่นแล้วผ่าใจกลางของเมืองขอนแก่นนี่เป็นจั่งใดเนาะ สิได้ฮู้กัน ผมว่าเนาะ สิได้เบิ่งนำแหม บ่เบิ่งแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปนี่ฮอดศาลหลักเมือง ผ่านศาลหลักเมืองเข้าไปข้างในนี่ ผ่ากลางเมืองเข้าไปพุ้นล่ะเนาะ เบิ่งข้างในเมืองขอนแก่นนำเนาะครับเนาะ ลืมคิดไปทีแรกว่าสิจบคลิปว่าสิบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้นะครับ พอคิดเบิ่ง เอ้า ในเมื่อถนนผ่านใจกลางเมืองขอนแก่นแบบนี้ ในตัวเมืองขอนแก่น ในตลาดสดขอนแก่นต่างๆ เพิ่นคือบ่ถ่ายเบิ่งแนวเพิ่นสิว่าเนาะ เอาตกลงถ่ายนะครับเนาะ เอาติดตามจากนี่แหละ จากหน้าศรีนครินทร์นี่นะครับ มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่นเลยนะครับ พาเข้าแกนกลางเมืองขอนแก่นไปเลย อาดลาดอาดลาด พาศาลหลักเมืองไปเลยนะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่งครับผม ไป ไฟเขียวแล้ว ลุยเลยนะครับ ลุยโลดนะครับ ลุยโลด ลุยโลด นี่นะครับ โอ้ รถคือยังมาหลายแท้ จอดอยู่ข้างทางก็หลายพี่น้องเห็นปะ Winya ปรากฏว่ารถจอดข้างทางไหมครับ ริมทางไหม หลายหลายไหม เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังเนาะ มีงานอีหยังเนาะ หรือแม่นจั่งใด นะครับ ไอ้ตรงนี้บ่ว่ากันนะครับ ช่วงถนนมิตรภาพระหว่างช่วงสนามศรีนครินทร์เข้าไปในเมืองขอนแก่นนี่ มันเรื่องธรรมดา เพราะรถหลายอยู่แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าผู้สิเลี้ยวซ้ายมือนี่ก็มีนะ ผู้สิไปเลี้ยวซ้ายมือ ลอดทางรถไฟไปก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ผู้สิไปนะครับ เป้าหมายหรือจุดหมายหม่องผู้เพิ่นขับรถไปนะฮะ เพิ่นสิไปไสแน่ จั่งตรงคือ Winya นี่ ตั้งหน้า Winya ไปยาวๆ อยู่นี่ จักเขาเจ้าไปไสนี่ครับ Winya บ่สามารถที่รู้ได้นะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดหยัง ไปไส จุดหมายเขาเจ้านะฮะ คือจั่ง Winya พาเที่ยวที่มามื้อนี้ ฮู้นะครับ ฮู้ตัวเองเลยว่าสิพาเอฟซีไปหยัง ไปเฮ็ดหยังนี่ครับเนาะ เนี่ยนะครับ คือความจริง เนี่ย แซง Winya ไปแซวๆ นี่ แล่นแซง Winya ไปนี่ หรือนำหน้า Winya ไปนี่ เขาเจ้าไปไส ไปโคราชหรือไปไสก็บ่ฮู้แม่นบ่ครับ เนี่ย บางท่านก็เลี้ยวซ้ายมือ เข้าไปศูนย์ราชการทางนี้นะครับ เนี่ย Winya บ่ฮู้เลยครับ ที่เขาเจ้าขับรถอยู่นั่น จุดหมายเขาเจ้าอยู่หม่องใด แม่นบ่ Winya บ่ฮู้นะครับ ก็เลยแค่ได้เก็บภาพไปฝากให้เอฟซีเบิ่งนะครับ พี่น้องว่าดีบ่ เฮาบ่ฮู้เด้ เขาเจ้าขับรถไปมา ผู้เจ้าขึ้นมาจากพุ้น บ่งบอกเลยว่าเขาเจ้าต้องกลับบ้านแน่นอน แม่นบ่ครับ ต้องกลับบ้านแน่นอนแหละนะครับ อันนี้ทหารเพิ่นสิไปไสเต็มนะครับ เนี่ยเบิ่งดูทหารเพิ่นสิไปไส พี่น้องก็เบิ่ง อันนี้เขาเจ้าสิมีจุดหมายของเขาเจ้าล่ะ ต้องไปทำความสะอาดไส หรือไปซอยงานราชการหน่วยใดแน่ มันใกล้ปีใหม่แม่นบ่ครับเนาะ เอาลอดอุโมงค์นะครับ ลอดอุโมงค์เนาะ ย่าสิลอดอุโมงค์นะครับ เพราะว่าย่าสิเข้าตรงประตูเมืองนะครับ ตรงพระลับเนาะ ตรงพระลับเข้าไปศาลหลักเมืองเนาะ นะครับ เนี่ย Winya ก็สิมีเป้าหมาย มีจุดหมายนะครับ จั่งพี่น้องที่ขี่รถคู่ Winya อยู่ตอนนี้ พุ้นน่ะ ที่แซวแซวอยู่ เขาเจ้าไปไส เอา บ่ ไม่มีใครรู้ แม่นบ่ ผู้เขาเจ้ามาจากทางพุ้น เขาเจ้ามุ่งหน้าไปบ้านเขาเจ้าเด้ พอขึ้นมาจากที่ทำงานแม่นบ่ พุ้นน่ะ อยู่เลนพุ้น เลนฝั่งพุ้นเนาะ เลนขาขึ้น เฮาเลนขาลง แม่นบ่ นะครับ นี่แหละตัวเมืองขอนแก่นนะครับ เป็นอย่างนี้ ตึกอละอารามแบบนี้นะครับ นี่แหละ มื้อนี้ก็เลยสิ ที่แรกว่าสิบ่ถ่ายดอก พอดีมาเข้าเมืองขอนแก่น ใกล้ปีใหม่จังซี่ รถในขอนแก่นหลายปานใดจังใด หรือมีคลิปหนึ่งแต่พี่น้องที่ติดตามเนาะ Winya มาหยังเนาะมื้อนั้น เข้ามาเมืองขอนแก่นตกใจไหมครับ รถบ่มีแม่ โล่งไหมครับ โล่ง โล่งอีหลีนะครับ แต่ช่วงนี้สิเป็นจังซั่นบ่ มื้อนี้นะครับ มื้อถ่ายคลิปนี่วันที่ 27 นี่นะครับ ก็สิให้พี่น้องเบิ่ง 27 ธันวานะครับ อ้าว ที่คะเนี่ยแหละครับ เข้าไปนี่ละ เข้าไปถนน ไอ้ศูนย์ ถนนหลักเมืองนี่แหละครับเนาะ ถนนหลักเมืองขอนแก่นนี่แหละนะครับ นี่แหละครับ สิเลี้ยวซ้าย นี่หน้าเซ็นทรัลนะครับ Winya อยู่หน้าเซ็นทรัลตอนนี้นะ นะครับ นี่หน้าเซ็นทรัลนะครับ หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นอยู่นี่นะครับเนาะ หน้าเซ็นทรัลขอนแก่นอยู่นี่ นี่นะครับ Winya ก็สิพาพี่น้องนะครับ ถนนมาจากข้าง เอา เข้าไปเลยครับ อ้าว นี่ เข้ามาพาลับเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง โอ้ย รถออกจากขอนแก่นก็ยังหลายคือเก่าอยู่พุ้น รถเข้าก็หลายพี่น้อง พระลับเด้อนี่ครับ พระลับเนาะ พระคู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นเฮานี่ สวัสดีค่ะ สาธุ สาธุ วันนี้มีแต่รับเด้อปู่เด้อ รับ อ๋อ ครับ ปีใหม่นี้รับก้อนใหญ่ๆ นี่เด้อปู่นี่ครับ โอ้ย ห้างเซ็นทรัลไหม ประเทศงามพุ้นน่ะ โอ้ รถยังมาหลายแท้บาดพี่น้อง เข้าเมืองว่าสิรถสิบ่หลายแม่มื้อนี้แหม ปื๊ด เบิ่งดู โอ้ เหยียบตีนกัน <laughs> จะได้เส้นเหลืองมาไกลหลาย ย่านเหยียบตีนกันแมวอะ เอ้ย คุณน่ะ นี่แหล่งช็อปแหล่งหยัง ป๊าด นี่สุดยอดเลยพี่น้อง นี่เมืองขอนแก่นที่เป็นจังซี่นะครับนะ โอ้ รถหลายเด้อพี่น้อง บ่คือมื้อนั้นนะครับ บ่งบอกเลยว่ารถหลายมื้อนี้ นครขอนแก่นหลักเมืองนะครับ หลักเมืองขอนแก่นเด้อนี่ นี่ครับ อยู่ขวามือ Winya นี่นะ หลักเมืองขอนแก่น สาธุ สาธุ ปีใหม่นี้ FC Winya ทุกคนจงมีความสุขนะครับ จงมีความสุข พี่น้องทุกคนนั่นแหละนะครับ ทั่วเพื่อเมืองไทยเรานี่ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ ปีใหม่นี่ ร่ำๆ รวยๆ โลดนะครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya สองสามคลิปที่ผ่านมาเนาะ โอ้ย บ่สองสามคลิป 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาล่ะไป ถนนเส้นนี้ว่านี่ เว้ย เอียดเลยเด้ครับ ถนนแถวนี้เอียดเลยเด้ รถเต็มหมดเลยครับ ถนนแถวนี้เนาะ เนี่ย นั่นเอียดเลย เบิ่งดูมื้อนี้ติดเลยมื้อนี้ มามื้อนั้นรถบ่มีปานนี้เด้ มามื้อนี้ โอ้ย รถ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ กับขับรถกับคนส่วนมากนะครับ เฮาก็ต้องเข้าใจ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงปีใหม่เด้อ หนักนิดเบาหน่อยหรือว่าหม่องบ่เป็นตาเลี้ยวก็อย่าเพิ่มเลี้ยว ผู้ระมัดใจกันแน่นะครับเนาะ ฝากถึงพี่น้องทุกคนนั่นล่ะ ขับรถกันระมัดระวัง เอาใจกันซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ นะครับ เอาใจกันซึ่งกันและกันนะครับเนาะ นี่ เบิ่งดูรถหลายบ่บาดนี่ พู้น ไฟแดงไฟเขียวอยู่ข้างหน้าพู้น พี่น้องเอ้ย สุดสิไปฮอด เนาะ ตรงถนนหน้าเมืองครับ อยู่ข้างหน้าไฟแดงตรงข้างหน้านั่น ถนนหน้าเมืองเด้ นะครับ เห็นบ่ พี่น้องหลายเด้ล่ะ ครับ ครับ พี่น้องมาเที่ยว มาย่างพุ้นน่ะ รถ เอ้า รถใหญ่ๆ ก็เข้ามาได้ติเด้นี่ ป๊าด เบิ่งเว้ย พี่น้องมาหยัง โอ้ มาธนาคารก็ได้เงินเด้ ธนาคารนี่นะครับเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง รถเอียดเลย เห็นไหมพี่น้องเนาะ คอยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเด้อ รถมอเตอร์ไซค์ระวังเด้อ บ่เลี้ยวเลยเด้อ เจ้าระวัง เจ้าเลี้ยวระวังเด้อ ครับ เนาะพี่น้องเนาะ มึงดู พุ้นน่ะ นะครับ โอ้ ไปบ่ <laughs> คันนี้มันคือแซง โอ้ย เจ้าคือขับจังซั่น รถหลายๆ เจ้าคือแซงกันไปทั่วแท้ โอ้ย พี่น้องอย่าไปเฮ็ดเด้อสิเด้อ อย่าหาทำเด้อแบบนี้นะครับ นี่ถนนหน้าเมืองเฮาอยู่ข้างหน้านี่ เห็นบ่ ไฟเขียวๆ แวบๆ นี่ถนนหน้าเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ถนนหน้าเมือง บัดรถมันก็สิหลาย เขาเจ้าสิเลี้ยวขวาก็ไปบ่ได้ รถมันหลาย โอ้ Winya ย้านตรงไปเข้าถนนกลางเมืองเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ซ่อมเบิ่งเด้อนี่ เอา ไปบ่ได้ดอก เลี้ยว น่ะ มันไปบ่ได้แล้วนั่น เห็นบ่นั่น นะครับเนาะ ไปเข้าถนนหน้าเมืองนะครับ นี่ถนนหน้าเมือง เห็นบ่พี่น้อง นี่ เบิ่งให้เบิ่งป้ายกัน ถนนหน้าเมืองเด้อนี่ โอ้ บ่เห็นดอกป้ายก็ได้นะครับ เอาเบิ่งซูมเบิ่งไกลก็ได้ตั๊ว นี่เห็นบ่ ถนนหน้าเมืองเห็นบ่ นะครับเนาะ นี่นะครับ ถนนหน้าเมือง เอา พุ้น โอ้ยเนาะ สู้สิซูมได้พี่น้องเอ้ย ซูมพี่น้อง มงซูมกลับมาบ่ ไฟเขียวแล้ว ไป เดี๋ยวสิ Winya สิเข้าถนนกลางเมืองดีกว่านะ คือถนนเส้นนี้เป็นถนนหน้าเมืองอยู่นะครับเนาะ ไปเข้ากลางเมืองดีกว่า นี่ครับ ถนนฝั่งนี้ไปพาตลาดไปนี่ล่ะนะครับ ก็ฝั่งนี้เนาะ ไปเข้ากลางเมืองนี่ กลางเมืองอยู่หน้านี่ <coughs> โอ้ ขออภัย เว้าหลายสำลักน้ำลาย เนี่ย เฮ้ย เข้ากลางเมืองเลยเว้ย โอ้ย ไปได้บ่ ทันบ่ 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 แม่ ทันบ่เนาะ รถมาหลายแท้บาดนี่ พี่น้องเอ้ย เอา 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 ไป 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 ไปเร็วๆ เร็วๆ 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 3 นาทีละ โอ้ โอ้ อ่าฮะ เอา ถนนกลางเมืองเด้อบาดนี่ นี่ถนนกลางเมืองเด้อนี่ อ้าว นี่ครับ นี่ หลายคือเก่า <laughs> หลายคือเก่า มัน โอ้ พี่น้องนะ ขับรถในเมืองเว้ยแม่เนาะ โอ้ โอ้ย เบิ่งดู เขาเจ้ามาจับจ่ายใช้สอย ไปซื้อของไปบ้านไปซองนี่เนาะ ซื้อของไปฉลองปีใหม่นี่ นี่ ของอยู่ของกินอยู่ฝั่งนี้นะครับเนาะ ครับ ปาด รถมาหลายแท้พี่น้องเอ้ย บาน ผ่าน สภอ. นะ อันนี้แหละครับ ปาด อิหยังมาหลายแท้พี่น้อง หันนะ พุ้นน่ะ ถนนกลางเมืองนะครับเด้อ ถนนกลางเมืองขอนแก่นเนี่ย แม่ ติดเอียดเลยบาน ไปจังใด ไปจังใดคือติดจังซี่พี่น้อง คือมาขวางแต่เนาะ มันติดรถใหญ่เนาะ เปิดของขายพี่น้องเอ้ยบาน นี่ ตลาดสดเทศบาล 3 โบเว เพิ่นว่า โอ้ เอาพี่น้อง เอาไป ไป เอาไป นี่เห็นบ่ เข้าเลนผิดก็บ่ได้เด้พี่น้อง ขับรถในเมืองนี่ เจ้าสิไปอยู่เลนขวาสุด ไฟเขียว เขาด่าเจ้าเด้ นั่นบ่ เอ้ย รถหลายเด้พี่น้อง รถเต็มเบิดสองข้างทางนะ นะครับนะพี่น้อง โอ้ย โธ่ ไป ลุย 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 ก็ลุย ลุย ลุยเลย เห็นบ่ ไปบ่ได้จ้อยบาด อยู่ขวามือไปได้บ่น้อ ขวามือนี่ อยู่นี่ล่ะ นะครับ อยู่ขวามือนี่ล่ะพี่น้อง ตรงไปก็ตรงไป พุ้นสิเลี้ยวก็เลี้ยว <laughs> ตรง โอ้ ถนนหยัง ถนนลื่นจิตนะครับ ถนนลื่นลม ถนนลื่นลม อันนี้ถนนลื่นจิตนะครับ ต่อไปก็เป็นอิหยัง เดี๋ยวค่อยติดตามเนาะนะ ถนนลื่นจิตเห็นบ่นั่นนะครับ อันนี้หยังเนี่ย แฟมิลี่ติ 100 ล้านยังสลากกินแบ่งรัฐบาล ป๊าดโธ่ เห็นแล้วกะ พี่น้องเอ้ย เขาขับรถในเมืองนะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันยากเลย มันง่ายๆ นี่พี่น้อง ขับรถในเมืองนี่เนาะ โอ้ แฟมิลี่อยู่ข้างหน้าเฮาพุ้น อยู่ข้างหน้าเฮาพุ้น ไม่ แฟมิลี่พิซซ่ายังอยู่ข้างหน้าเฮาพุ้นนะครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ห้างอิหยังอยู่ทางพุ้นเนาะ ห้างหยังอยู่หั่นเด้อ นั่นแหม ขนมห้างอิหยังอยู่หั่น นี่แหม รีพลาซ่าอิหยังตัวนี่ แม่น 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 นี่เด้ เด้ เด้ แฟมิลี่พลาซ่านี่ นี่ นี่ แม่นบ่นี่ นี่ แฟมิลี่พลาซ่าอยู่นี่ แม่นอีหลีครับ เอา Winya ก็สิเลี้ยวขวาได้บาด เอ้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายพี่น้อง เลี้ยวซ้ายออกไปทางบึงแก่นนครนะครับ เดี๋ยว Winya จะออกไปทางบึงแก่นนคร มีเวลาสิแวะพาพี่น้องชมบึงก็ได้นะครับเนาะ เอา Winya สิออกนี่ล่ะ ออกซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายออกมือออกไปนี่ล่ะ ถนนหยังอยู่ข้างหน้า Winya นี่ ถนนอะไร ถนนมิตรสำราญนะครับ ที่ Winya จะไปนี่ล่ะ เลี้ยวมานี่โลด อ๋อ เลี้ยวซ้ายออกมาเลยนะครับนะ มา รถใหญ่มาหลาย <laughs> โอ้ โอ้ รถใหญ่แล่นเข้ามา ป๊าด รถมาจอดสองฝั่งอีกต่างหาก โอ้ พี่น้องขับรถในเมืองนี่สิเมื่อยแลเด้นี่ Winya ว่าเนาะ ขับรถเข้าในเมืองนี่ สู้ขับอยู่ทุ่งนาจะข่อยบ่ได้เบิ่งเด้อ คันนี้ก็บ่ออกเลยบาดเนาะ ข่อยเบรกให้เจ้าก็อยากออกตุ้ยพ่อข่อย ไป นะครับ นี่ นะครับ เออ เนาะ พี่น้อง พี่น้องว่าบ่ ขับรถเข้าเมืองก็ขับรถออกไปทุ่งไฮ่ทุ่งนา <laughs> บ้านข่อยเลยขับม่วนกว่ากัน พี่น้องว่า เอาความรู้สึกเด้อพี่น้อง มักแบบใดพี่น้อง เอา ตอนนี้ Winya อยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดขอนแก่นนี่ครับเนาะ เนี่ยอยู่นี่ล่ะนะครับ เอาพี่น้อง ถามพี่น้องเนี่ยว่าขับรถไปทุ่งไฮ่ทุ่งนากับขับรถเข้าเมือง พี่น้องว่ามักแนวแบบแนวไหน ขับหม่องใดง่ายกว่ากัน ขับดีกว่ากัน เอา <laughs> พี่น้องก็คิดว่า สาธุ สาธุ สาธุนะครับ นี่บึงแก่นนครนะครับเด้อ บึงแก่นนครอยู่ด้านนี้เด้อ นี่ด้านขวามือ Winya นี่ นี่บึงแก่นนครเด้อนี่ นี่ครับ บึงแก่นนครด้านขวามือเนาะ นี่ครับ หม่องออกกำลังกาย หม่องที่พักผ่อนของคนขอนแก่นน่ะนะครับ ออกกำลังกายมาพักผ่อนยามแลงยามนั่นก็ได้ บัวหลวงมันร้านอาหารเลยบ่ครับ บัวหลวงนี่ พู้น อยู่ริมบึงพู้นน่ะ พู้น โอ้ย งามแท้ตรงนั้นแหม แคนใหญ่อาลาดจ้ะ โอ้ย สุดยอด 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 นะครับ เอ้า พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กำลังใจ Winya พาเที่ยวเนาะ เปิดยามใดก็เห็นเอฟซีติดตาม เฮ้ย ดีใจนะครับ นี่ครับ สวนสาธารณะนี่ เห็นไหม สวนสาธารณะนี่ ขอนแก่น บึงแก่นนครขอนแก่นเนี่ยครับเนาะ อ่ะ ไม่ยากกะสิบ่มีหยังหลายนะครับ สิจบคลิปส่ำนี้แหละเนาะ พี่น้อง มันสิยาวเนาะ ยาวบ่ หึ เอา สั่นพ่อเลาะรับเช่าพระนะครับ แวะเบิ่งตลาดตองแปดกันนะพี่น้อง เลาะชมตลาดตองแปดพระเครื่องเมืองขอนแก่นนะท่านนะ ไปเบิ่งกัน นี่นะครับ กรุณาขับช้าๆ ตลาดตองแปดเมืองขอนแก่นอยู่นี่เด้พี่น้องนี่ เพีย โอ้ คนคึกคัก คึกคัก คึกคัก คนน่ะนะครับ ตลาดตองแปดขอนแก่น เดี๋ยวจะหาหม่องจอดรถก่อนนะครับเนาะ ครับ มาหาหม่องจอดรถกันครับ หาที่จอดรถก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งว่ากัน เอานี่ก็ได้เด้ล่ะ นะครับเนาะ หาหม่องจอดรถกันเด้อพี่น้องเด้อ จั่งว่ากันเนาะ ค่อยว่ากัน สิเฮ็ดจั่งใดจั่งว่ากันเนาะ นะครับ ครับ กะบอกเอฟซีนะครับนะ ช่วงนี้จะกลับบ้านนะครับ โอ้ ฮ้อน ขี่รถเข้าเมืองแก่นฮ้อน โดนสิกดดัน พี่น้องขับรถเข้าเมืองแล้วกดดัน บ่คือขับอยู่บ้านเฮาเด้ ขับอยู่บ้านเฮาบ่เมื่อยปานนี้แหม โอ้ มาอะไรอย่างนี้นะ เมื่อยปานนี้แหม ไปพี่น้องเอ้ย ขับรถเข้าเมือง รถมันหลายโพด ซ้ายขวามีเบิด หน้าหลัง เลี้ยวแฮงบ่ได้ มอเตอร์ไซค์ โอ้ เอาเปิดกระจกไว้จักหน่อยกันนะครับ ให้ก็จอดตากแดดจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya ไปธุระนะครับ คลิปนี้อันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ Winya พาเที่ยวนี่เด้อนะครับ อันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ แต่คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับนะ ปีใหม่ขอให้เอฟซีทุกท่านจงมีความสุข ร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆ ทุกคนทุกคนเด้อ สวัสดีครับ ครับผม แสงสว่างเทิงเพิ่นบ่ ให้สว่างมาบมาบอยู่พุ้นล่ะ ครับ สวัสดีครับ